สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วงเที่ยงๆ มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อเนื้อมาให้ทีมงานกิน กำลังพากันสวนสารสวนสารอยู่พี่น้อง ว่าเดินทางมาจากอุบลว่าซั่น ทาง 102 กิโล
กิโล
โอ้ ดันด้นเอาเนื้อมาให้ทีมงาน ขอบคุณหลาย
มื้อเช้าเพิ่นเห็นไลฟ์สด
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนออกอันเคลียร์งานแล้ว แล้วสิว่าแล้วสิมา มันก็มาอีหลีมาเนาะ
มาอีหลีเลย <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีคือผู้นี้ครับพี่น้องครับ เพิ่นเพิ่งออกจากงานแล้วมาเคลียร์งาน พี่ชื่อว่าจังไดก่อนคือ
ชื่อสุวินครับ
โอ้ สุวิน อ๋อ
สุวิน วิเศษลา
ครับ พี่สุวินนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณที่เอาเนื้อมาให้ทีมงานได้กินกันมื้อนี้
เบิ่งฝีมือเชฟบูธ
เออ เห็นเชฟบูธอยู่บ่เซาแล้วแม่นบ่ อะไรเชฟบูธเพิ่นก็ได้ <laughs> เฮ็ดได้กินเก่ง สุดยอดเลย
บางมื้ออันอยู่โดมกันผมก็ฝากพอลี่ตัวให้ไก่ไปเฮ็ด มือเชฟบูธ คันผ่านนั่นพอลี่แม่นเบิดละทั้งนั้นน่ะ พวกเครื่องดื่มพวกหยังนี่
อ๋อ ครับครับ แมวล่าก็เบิ่งบ่เซาเด้เนาะ
โอ้ย เบิ่งตลอดครับ นี่ก็สิซื้อไลฟ์สดอีกอยู่นี่ เห็นประกาศขายอีก มันบ่ค่อยมีเวลาไปหน้าเวที มันนั่นเลี้ยงลูก
ได้ทิปคนละ 200
ค่าหยัง
ครับ คันผ่านพอลี่แม่นโลด
แม่นพอลี่เอามา
เออ
คนชัยภูมิอะ
คันผ่านพอลี่แม่นแล้ว
ครับ ส่วนมากผมสิให้ตัวย่อไปตัว ให้ตัว ให้ชื่อย่อไปให้เราตามหาเอง
เออ ว่าชื่อนี่มันผู้ใดนี่บัดนี้
ครับ บ่ได้ให้ชื่อจริงดอก ให้ตัวย่อไปให้เราตามหาเอง
ครับ
ให้เราสร้างคอนเทนต์ให้เรา
นำหาผู้ใดเนาะชื่อนี่บัดนี้
ผู้ใดเนาะชื่อนี่
ตอนนี้เลิกงานบ่ครับนี่
ผมมันหยุดสงกรานต์ครับ
หยุดสงกรานต์
แต่ว่ามันนั่นคันพระเจ้าเอิ้นไปซอยก็ต้องเข้าไป เพราะคน
อ๋อ พี่ทำงานเนี่ย
เป็นนั่นทหารอากาศอยู่กองบิน
โอ้
คันคนน้อยก็ต้องเข้าไปซอย
เป็นทหารว่าติ มันยากบ่เป็นทหารทั้งหมดเลย
บ่ดอกครับ
บ่ได้ยาก เรายังปรุง
บ่ยากดอกซุมื้อนี้
ก็พักตามนี่แหล้วนี่ไคดี แต่มันมีต้นไม้ต้นไหล ต้นใหญ่
ฝนก็ลงก็ได้เมื่อคืนนี่
ติ แต่มันคล้ายๆ คือฝนสิตกแหม มันเอาแหม
สารคามก็ตกว่า
มันครึ้มมันเอาแหมมื้อนี้แหม
อยู่โดมก็ตกเมื่อคืนนี่
มื้อเช้านี่การ
มื้อเช้าก็เบิ่งไลฟ์สด
ที่ยังก่อ ที่วิรัตจริงนะ เอามาสมทบ 300 บาท
ก็ได้การเล่นบ่
แม่นเนื้ออยู่ไกลบ่ล่ะ พี่ร้องอยู่ไกลว่าไหน
ถ้านี่ผมซื้อมาจากอุบล แต่ว่าเขียงเนื้อ เขียงเนื้ออยู่ปากซอย ผมก็บ่ได้เบิ่งว่าเปิดบ่ แต่ว่าว่านเปิดอยู่
เอาเนื้อมาแต่ไส เอามีหม่องผู้ใดใกล้ใกล้อัน ครับ ใกล้นี่ เดี๋ยวพอดีอัน
เขียงเนื้ออยู่ปากซอยนี่ นี่อยู่ปากซอยตรงข้ามบิ๊กซีที่ถนนใหญ่นี่
น่าสิมี
แต่ว่าผมบ่ได้เบิ่งเมื่อกี้นี่
ครับ หน้าวัด
แต่เมื่อวานเขาเปิดเลยนะ เห็นทีมงาน
เมื่อวานนี่เปิด
มีอยู่เลย มีอยู่
จังได๋เอาใส่หม้อนี่เลย เลย มีอยู่ ซอยแล้ว
ครับ แล้วพอดีรถพี่ชีวินนี่อยู่นี่ พอดีพี่รองตื่นพอดี
ครับ
มากินข้าวนำกันพี่รองครับ นี่ทีมงานกำลังตื่น
นี่แหละครับ ผู้ใหญ่ใจดีคือพี่สุบิน
สายัณกำลังสิมา
พี่สุบินเพิ่นได้เนื้อมาฝากทีมงาน เดินทางมาจากอุบลครับพี่น้องครับ
อยู่ประมาณ โอ้ เนื้อ 500-600 ตัวนี้ เนื้อพัน ตัวนี้พันตัวนี้
แต่ว่ากับพอลี่บ่เคยเห็นกันจักเทื่อ มีแต่โทรคุยเอา
เราไปกับรถตู้ตัว รถตู้บอส ไปนอนไสบุมื้อ
อยู่สารคามตอนนี้ อยู่โดม
อ๋อ เมือบ้านบ่
ครับ เมือบ้าน
เพิ่นเมือบ้าน
เห็นคลิปหนึ่งแล้ว
เด้
ผู้ละคลิปบอส พอลี่
สูสีละเอ้ย อันนี้ว่าสิซอยบ่ซอยดอก ว่าสิบ่อิ่มกัน สิลาบ เป็นลาบ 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 แจกปุ๊บงดง
ฟงเสตาเจ้าของนะ
เอาเก้าอี้โต๊ะตั้งมาให้นั่งให้อยู่ที่นี่ พี่วิรัตมื้อเช้านี่โอนมาให้ 300 บาทแล้ว
มื้อนี้เป็นอากาศครึมๆ ครับพี่น้องครับ คล้ายๆ คือยังฝนสิตกนี่แหละ ครึ้มเอ้าเลยครับพี่น้องครับ เป็นครึ้มเป็นเอ้า <coughs> พักอยู่ตามป่า ป่านี่คือป่าท้ายวัดครับพี่น้องครับ เป็นป่าท้ายวัด คนพากันนอนตามฮ่มตามเงา ดีแต่ว่ามีฮ่มครับพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนให้ชุ่มให้เย็นบ่ มื้ออื่นก็เล่นอยู่ห่างจากบ้านนี้ไปประมาณจัก 10 โลนี่ครับ บ่ไกล บ่ไกล
เลือดปาดใส่เลยดิ
ครับ ใส่เลยครับ ใส่น้ำตาลกับเพียแล้วลูก
ปาดใส่เลย
ทีมงานเฮามาเบิดยังล่ะพ่อ มาเบิดยังทีมงาน
ทีมงานมาแล้ว รอบ่ไหว ไปก่อน เดี๋ยวมาอีก
อ๋อ
บ่มีเสียงใส่กันที่กันเนาะ
เออ แล้วแล้วค่อยมา
ใส่กันไปโลด
เฝ้า เอาเบิดอันเสียงเลย
เนื้องามครับ เนื้องามงาม ครัวเฮาก็มีหลายแผนกนะ พ่อครัว ผู้ให้เพิ่นเดินทางมาจากอุบลนะครับ ทางตั้ง 100 กว่ากิโล โอ้ย สะออน สะออน ขอบพระคุณพี่สุวินหลายๆ นะครับ ที่ไกลปานใดเพิ่นก็ดันด้นมาจนฮอด
ลองอีก เดี๋ยวจันบุตรเรามาจัดการ แล้วผมจัดการก็ได้ ยัง คันเราบ่มาอีหลี อุ้ย
เราไปรอหาเขียงอยู่ โอ้ บ่ได้เขียงมาใส่
คือเขียงนะบัดนี้
มีเขียง
เห็นบ่กุ้งเขียงอ่ะ มาอยู่แต่วันบ่พอ ต้องซอยกันหลายๆ คน ซอยจวดจาดจวดจาด
แม่น นี่คือมีดาบครับ นี่ก็ได้ มีดอ่ะ นี่
นี่คือเขาเลิกเขียงมุมนี้ หาเขียงเขาพร้อม
ผู้หนึ่งต้องมาเฝ้าอยู่นี่ แมงวัน มานั่งไล่แมงวัน
ฝูงบินต่ำ
อยากไล่แมงวันเจ้า ยกให้ ยกให้
ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาหมอ
<laughs> มีดเฮาก็บ่พอกันเนาะ
ใส่เลย ใส่เลยนะ ใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย
วางไว้แล้วนี่ แล้ววางไว้แล้วนี่ แล้วก็ใส่ถุงไว้
เอา คืนนี้ก็สินอนอยู่นี่แหละครับพี่น้อง นอนอยู่กับรถเนี่ย กางเต็นท์ <coughs> ว่าสิกางเต็นท์นอนข้างๆ รถบัส หรือว่าเข้าไปนอนที่ทางในวัดนะครับพี่น้องครับ แลงนี่คือพักแรมอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันใด สิถอยไปจอดพุ้นติ
จอดพุ้นน่ะ ย่านฝนตก มันลมตึงๆ ทั้งที่
เอาตกมันก็ออก ดินมันแก่นนี่มันออกได้อยู่
ว้าย มันฝนตกมื่นโลดแล้วเนี่ย
แม่นบ่
มื่นกับยุบโลด
เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ฮ้อนแล้ว ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ